ตรงนี้วิวไม่สวยเลยอะ ไม่สวย
สว่างนะนั่นแหละรอแล้ว
ตรงนี้มันไม่สวยค่ะ ฮะ
ได้สักลูกได้ลูกมันก็พอ มืดนะเนี่ย
ไม่ทีตรงนี้ไม่สวยที ตรงนี้ไม่สวยเลยอ่ะมันติดเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่สวยแล้วตรงนี้ไม่ดีฝ่าเหรอสว่าง
มืดไปนะ
สว่างจ้า
คนหล่อไปแอบมุมมืด
มันแมงอันนี้เยอะดูดิ เฮ้ยลองเป็นแมงเข้าปาก
ว่าแล้วแม่ว่าแล้วว่าแล้ว
หมูแดง ไอเสื้อที่จะไป เสื้อที่จะไปให้ลูกกับหมวกอะ ถามปุ๊กหน่อย ได้ถามปุ๊กให้หน่อยค่ะ
ย้อนไหมย้อนไหม เอาที่ถ่ายออกมาแล้วสวย
ร้อนไหม
ดูกล้องแป๊บ
อันนี้ดีกว่ามะ
ประมาณนี้นะ
แต่อันนู้นไม่สวยอะ ตรงนี้ได้ไหมเอามายืนตรงนี้เหรอ
เอามองกล้องเลยเดี๋ยวผมส่งให้แม่
รบกวนหน่อย
เรียงนี่เลย
เก้าอี้ให้พี่ตัวหน่อย
เรียงนี่แหละ
ขอบคุณมากตั้งเนี้ย
เอาเข้าแถวก็เรียงนี่
เอาตะกี้
เอาเข้าแถวตรงไหนคะป้ายอ่ะป้าย
เขาไปแล้วค่ะเสื้อหมูเขาถ่ายไปแล้วค่ะ ป้านี่เธอ
เข้าแถวเลยค่ะ เข้าแถวเอาแถวนี้ไหมอ่ะเอายก อันเนี้ย
ตรงนี้
เอาหมูแดงช่วยหน่อยค่ะเข้าแถวไม่ถือใครจะเข้าแถวพี่จะไลฟ์สดแล้ว พี่จะนั่งแล้ว เมื่อยแล้ว ยืนเป็นชั่วโมง
จะไปได้รูปยังไง ไม่ดา มาดามันไล่ไม่ดา
จ๋า
ถ่ายแล้วหนูจะได้รูปได้ไง
ในบ้านอยู่ที่บ้านในไลฟ์อะค่ะ ในเฟซก็ได้
ถ้าดูในเฟซถ้าลงในเฟซจะได้
เดี๋ยวให้ต้นถ่ายให้
ลงเฟซอยู่แล้ว
การนี่ไงไม่ต้องเลย
ใครถ่าย
เราไม่ต้องเลย
โอเค ส่งมันนะส่งมันนะ
ต้นจัดการ
ส่งมันนะ
ไม่มีลูกแม่เราเป็นเรื่องแต่ทุกครั้งก็ได้ต้นนั่นแหละ
โอเค
ไม่ใหญ่เป็นแบบนี้
หาที่นั่งใหม่ มองไม่เห็น ไป เดี๋ยว
รถก่อนพี่ทีหลบรถ
วาย
หลบๆเขาหน่อยแต่ก็จะได้ไม่บีบ
อาทีลุยต่อแล้ว
ได้ไม่
ลุยต่อจะไปตีกับใคร
งวดหน้าก็
ใช่
มาก็หลงมาลอบแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
ให้น้องวันถ่าย ขอนั่งหน่อยนะจ๊ะ ยืนชั่วโมงฝ่าโอ้ปวดขา ยืน2-3 ชั่วโมงค่ะ
ไม่ได้หนูฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้ได้ด้วย
จ้า
นะ
ค่ะค่ะ
หยิบหรอกเนาะ
ได้ค่ะ
แต่นั่งอยู่นี่กับ
วันนี้มือกล้องเดี๋ยวก็จะสวยไหมเนาะ สภาพเลยนะจะถ่ายแบบไม่เห็นหัวเลย จะเข้าหัวแถวซะแล้ว
เดี๋ยวเราส่ง
นะ
1,800,000
3 ชั่วโมงปวดขา ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่
แม่ก็เต้นเดี๋ยวแล้วกลับบ้านต้องหายานวดประคบ
ค่ะ
ไปค่ะ
ไม่มีกล้อง แบตหมดส่งให้นะ ไหนแล้วต้นไปไหนล่ะ
ไปค่ะแม่
แม่ก็ไปกับ
ไปค่ะแม่
แม่ไปเครื่อง
เหรอคะ
ซื้อตั๋วสองรอบ
โอ้
ครั้งแรกซื้อผิดเป็นวันที่9
อ้าว
มกรา
เสียตังค์ฟรีใช่ไหมแม่
นี่สิพอดูเอาไปหาเขาวันที่9 กุมภาแล้วตูจะไปกับใครวะเนี่ยเอาไปแม่บัญชูก็ จะไปวันที่19เอาตูจะไปหาใครวะ19
พรุ่งนี้ไปนู่นไหมคะแม่
ไปไหนลูก
เอ้ยไม่ใช่วันที่21ค่ะระยองอะค่ะ
21ระยองก่อนเดี๋ยวต้องดูก่อน
ถ้าไปเดี๋ยวจะจัดรถตู้อีกคันนึงค่ะ
เดี๋ยวก่อนเพราะว่าต้องดูลิสต์หมอนะเพราะว่าแม่เป็นโรคตับอักเสบ
ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อเหรอค่ะ ต้องดูแลสุขภาพ
ใช่แล้วเบาหวานก็ขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าจะ300 400เนี่ยเมื่อเช้า 300 แล้วเนี่ยแต่มา
โอ้เยอะนะ โอ้
เพราะว่าจะลดแล้วก็ต้องมามันเต้นมาอะไรเลยมันก็ลงเอง
ใช่ <laughs>
ไม่สนใจ70ไว้ข้างหน้า
ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ
พวก
ตอนนี้จะไปไหนก็ไป
30ครบ 100
ตอนนี้เรายังไปไหนไปได้นะคะอีกหน่อยเรา
ออกทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าพวกแม่เริ่มลงไปวิชิตไง เขาบอกให้มานี่แม่ก็ไปเขาค้อเขาบอกไปเขาค้อมันยาวไง
ค่ะ อ๋อ มาหาลูกนันเนี่ยแหละค่ะไม่ต้องไปไหน
ใช่มาหาลูกดีกว่า บอกว่าไปเขาค้อแล้วก็ไปพิษณุโลกแล้วไปเชียงคานแล้วเมื่อไหร่วกกลับมา
อืม ค่ะนะ
มานี่เด็กค่ะใกล้ๆเดี๋ยวพวกนั้นมันรู้นะมันด่าตายห่า
ค่ะดีแล้วค่ะ ยายก็เห็นในเฟซนะคะ
เออไม่เห็นหรอกเขาไม่เคยใครส่ง
เขาไม่ได้ดูอ่า
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวถ่ายกลุ่ม
เราลง YouTube ไม่เหรอเราไม่ได้ลงเฟซเนี่ย
มีค่ะบางทีที่บางทีดาก็ลงนิดหน่อยทีบ้างคนนู้นคนนี้บ้างค่ะ
คงไม่ไปแล้วเพราะว่าเราต้อง
เดี๋ยวลูกกลัวไม่ใช่เราจะไปเห็นในเฟซพวกอยู่มันมีเฟซกันหมด เดี๋ยวมันด่าหาว่าโอ้เนี่ยมัวแต่ตามนักร้องยังไม่ยอมกลับหาว่าสโนลง
แม่ดาฝากหน่อยแม่ดาฝากหน่อย
เอาจ้ะเอาจ้ะ
งานมีนานะแม่
คืออย่างไงเราก็ต้องผ่านรังสิตไง
อีปะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขึ้นคืนนี้เลยเหรอ
มาตรงนี้เหรอ
ลูกไม่ชอบเย็นมาก เป็นหวัดหวัดชอบร้อนร้อน ลูกชอบร้อนร้อนโดนเย็นเดี๋ยวไอ
ของพี่น้องวัน
โดนเย็นมากเดี๋ยวไอ
ไม่ ได้แสนหนึ่งก็ได้ ไม่อั้นไม่อั้น ใช่ใช่เพราะเฉพาะของผมเนี่ยโหวตมาเป็นหมื่นแล้วเนี่ย ก็เบอร์โทรเดียวโหวตได้หมดคือไม่อั้น ไม่อั้นไม่อั้น
มาบ้านอยู่แถวไหน
ลาดพร้าวค่ะแม่
ไม่อยู่ดอนเมืองอยู่ที่เดียวกับคุณก้อย
แม่อยู่ไหน อ๋อดีค่ะ ใกล้
อยู่หมู่บ้านเมืองใหม่ดอนเมืองอยู่ตรงข้ามสนามบิน
ๆได้อยู่หมู่บ้านเสนาลาดพร้าวค่ะ
โอ้ไกลกันนะ
หมู่บ้านอมรพันธ์ค่ะ ไม่ไกลอะค่ะ
บอกแม่บุญชูเดี๋ยวเขาอยู่ตรงสวนสยามเขาไปสั่งเขาขึ้นแท็กซี่สนามบิน
อ๋อเหรอคะ
ซื้อตั๋วสนามบินให้เขา
อ๋อค่ะ
เพราะเขามาคนเดียวเขาอ่านภาษาไทย
แม่เอาเก้าอี้มานั่งก่อนนะคะ
อะไร เขาอ่านภาษาไทยไม่ออก เขาไปอยู่อเมริกาแต่เล็กนะ แต่ภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่ค่อยแข็งแรง
เราภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs> ดาไม่ได้เรื่องดาไม่ได้เรื่อง ไอ้ นายนาย
สายชลบุรี
นาย
มาน้อยนะคะ
มาหลาย ต่อแล้ว
โอ้ย หมดแล้วยัง
ยังค่ะนี่
อะไรอ่ะ
เขาขนเครื่องของ
ก็คนไปเจมาเกี่ยวอะไรกันเราล่ะ
จ้า ถึงคิวคนละ
นี่แหละแถวเรา ได้ พอไหม
ของแม่ได้จะครึ่งตัว
ที่ปั๊มเนี่ยมันจะถึงเช้า
เพราะลูกเขาตัวสูง
<laughs>
ไม่แล้วเรียกเตือนไปไหน
ก็เพิ่งได้วันนั้นไปลงล่องเรือก็ได้รูปเดียวไปขอถ่าย เพื่อนที่มาจากประเทศลาว4 คนอุตส่าห์มาเช่าโรงแรมอยู่ไม่ได้สักรูป
แล้วค่ะเสียดายเนาะ
ก็นั่งอยู่ข้างในคนมันเยอะมากวันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
วันลงเรือบัตร VIP ไง
อีกทีอีกที
ใช่
เขามาจากเขาคนลาวแต่ว่าเขามาเมืองลาวแล้วเขา
เดี๋ยวพ่อด้วยนะ
อ๋อ
คนมาจากอเมริกาแล้วแหละ
ค่ะ
เขาอยู่เมอร์บีช แล้วนัดเจอกับ
อ๋อ
คือไม่วางนี่แหละ
แม่
มามาถือให้
แล้วก็เช่าโรงแรมแถวตรงฝั่งตรงข้ามไง
อ๋อค่ะ
แล้วเขานั่งข้างในแล้วทีนี้มันมีนักร้องสองใบนั่งแล้วก็น้องแปม
อ๋อ อ๋อค่ะ
และน้องนันไปนั่งอยู่โต๊ะข้างหลังกลาง
อ๋อค่ะ
แม่ได้ตอนลงมา
ยังดีค่ะ
นอกนั้นเขาลงมาก่อนไงเขาไปรีบไปโรงแรมก็เลยไม่ได้รูป
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องได้นะคะเนี่ย
มางานนี้ได้ตาประทับไปด้วยอ่ะ
คิวสั้น เน่
นี่
แม่ดาคะขอกระเป๋าค่ะ
ได้ตาทุกคนเลย
ได้ตาประทับไปด้วย
ค่ะค่ะเอาเลยเอาเลยเออ
มีหลักฐานนะเนี่ยว่ามางานนี้มีตาประทับที่แขน
หน้าตีอ่ะหน้าตีอ่ะ
โอ้โหอ้วน โอ้โห ตุ้ยทั้งคู่เลยว่ะ
น่ารัก
มันอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย
น่ารัก
นั้นหนูอยู่ใต้ต้นไม้สวยกว่า
ว้าย
มองกล้องหน่อยลูก
น่ารักจัง
พี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
เออนี่ พี่น้องค่ะ
เหรอ แล้วแต่คนนั้นน่ารักพ่อแม่ไปเข้าห้องน้ำก็เดินพัดตามหลังให้
อ๋อ
ไอ้พวกอ่ะ
น่ารัก
เอาพัดเดินวิ่งพัดให้ข้างหลัง
เอ้ยนายไปไหนเนาะ อ๋อนายค่ะ
เดี๋ยวพี่หมูแดงพี่หมูแดงให้น้องมายืนตรงนี้ นี่ทางนี้ นี่นี่แม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่
คนไหนชื่อหมูแดง
นี่ค่ะหมูแดง นี่ค่ะ
นี่ไงน้องนาย
ที่ถ่ายกับน้องมันน่ะเหรอ
ค่ะ
พี่ดาจะเรียกน้องนาย
ค่ะช่วยเรียกให้หน่อย ปุ๊ก ปุ๊ก ไอ้ที่จะให้ลูกอะเสื้อกับหมวกอะ เตรียมไว้แล้วใช่ไหม
เออ
วันนี้เขาคงไม่ใส่มั้ง แล้วเมื่อไหร่จะเห็นเขาใส่ล่ะถ้าเขาไม่ใส่วันนี้ ต้องให้ที บอกทีมัน น้องจะใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรลองถามดู
วันนี้ได้เตื้องกันหนาวเหงาแล้ว
<laughs> ไม่มองไม่เห็นละ
ตาลอย ลูกจันทำแต่ เอาพ่อเข้าสิ แม่ก็เธอขนาดเหมือนกันว่าไม่ค่อยไม่ไป
ลูกรู้เปล่าว่าบ้าบินคืออะไร
ที่มะพร้าวมันจะบูดรีบกินรีบกินนะลูก
น้องช่อลูกรู้เปล่าว่าบ้าบินคืออะไร
อ่ะพ่อ
ชอบของชอบ
เอาไม่เข้า กล้องหาย
พี่จุ๋มทำไมล่ะบอกให้เข้าไม่ใช่ให้กระโดดหนี ไอ้พ่อลูก
บอกว่าเมื่อไหร่แม่จะกลับบ้าน ปิดประตูล็อกแล้ว อ่ะพ่อ เอาให้พ่อถ่ายหน่อยลูกนานให้พ่อถ่าย ขอแจมกับแม่ สิงคโปร์ด้วยคนสิงคโปร์หรืออะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาพ่อเข้าเลย
เอาลูก
อีกแล้ว
ได้ลูกได้ ร้อน
เปลี่ยนเป็นตรงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนี้ พ่ออ๋อไปไหนไม่รู้จะให้ถ่าย
ลูกโป๊
โอ้ยอย่าดู อะไรเนี่ย
ซิกแพคอีกแล้ว
ใครตามไปเนี่ยใครตามไป
อันนี้ ดูอะไร <laughs> ไม่สายตาแบบไม่พลาดเลยนะ เดี๋ยวเธอจะดูซิกแพคเหรอ
ไปดูซิกแพค
อ๋อไปไหนคะอ๋อไปไหน อ๋อไปไหนคะ เหรอ
มาแล้วพ่อ
โอ้ยหล่อมากเลยหล่อมากเลย
อ่ะมา เออ
ให้พ่อถ่ายก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะถ่ายเดียว
ให้พ่อถ่าย
เดี๋ยวเทถ่ายเดียวเท
พ่อไปถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายเดียวถ่ายเดียว อย่าลืมถ่ายเดียวให้ลูก เฮ้ยทีอย่าลืมภาพเดียวให้โปรโมท อย่าลืม
วันถ่ายภาพเดียวให้หน่อยกล้องใหญ่
ห้องวันถ่ายภาพเดียวเดี๋ยวมานี่อย่าเพิ่งเข้าใกล้เดี๋ยว
เท่มากเลยเสื้อ
อย่าลืมหมวกนะ
ถ่ายพี่หน่อย
ได้จ้ะ
แม่รัศมี
ได้ได้ได้
เอ้า
ได้ได้
เอาเล่นแล้วเอ้า
ถ่ายถ่าย
นี่ขนาดอยู่ใกล้กันยังไม่ไป
หมวกล่ะ
หมวกน้องมัน
ไม่เอาอ๋อ แต่ก็ใส่แป๊บนึงสิให้ถ่ายภาพเดียว ภาพเดียว
ถือให้ถือให้
เอาไม่ไหนอะอ๋อโอเค
ของใคร เอาไกลถ่าย ฉันด้วยฉันด้วย
โลกงงแล้ว
เสื้อสวย
ใครเนี่ยกล้องใครอ่ะ
ใส่สวยสวย
โอ้โหอะไรเนี่ยเอาไว้ไวหมูเลย แม่ไม่ยอมกัน
ยังไม่ถ่ายรูปกูเลย
เอาถ่ายรวม
นั่งลงนิดนึงข้างหน้านั่งข้างหน้านั่ง
เอามาถ่ายรวม มาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่อะ
เอานั่งเลยครับแม่อย่าเพิ่งคุยนั่งก่อนครับ
ไม่
แม่นั่งครับแม่นั่งครับแม่วิทย์เนี่ยชอบคุยแล้วไม่ดูนะเนี่ย
นั่งเข่าปวด หน้าย่อหน้าย่อหลังยืน
หน้าย่อหน้าย่อ
หน้าย่อ
ไหนทำอะไรลูกทำท่าอะไรน้องนันทำท่าอะไรหนูออกแบบมาสิ เอาท่าอะไรอ่ะ อีกแล้วท่าเดิมอีกแล้ว
น้องนิกมาเร็ว ทำไม่ได้
ท่าไหนท่านี้อ่ะท่านี้ท่านี้เอ้ยน่ารัก เหงาเหรอเหงาอะไรยิ้มเหงาต้องไม่ยิ้มสิ
ต้องทำหน้าเศร้า
เออเหงาจะทำหน้า
แม่นั่งไหมคะ
เอาทำหน้าเศร้าๆเปล่าเหงาไหม
เหงาเอามือ
เหงายิ้มไม่ได้นะ
เอามือเท้าคางค่ะ
เอามือชันเข่าดิ
ทำยังไง
มือชันเข่ายังไงเนี่ย
เอาค่ะเกยเข่า เข่า การเกยเข่าเปลี่ยน
ว้า ลุกอันนี้ยัง <laughs> ตายแล้วเสียชื่อหมด ไม่เอาภาพเดี่ยวรูปมั้งเหรอ ไม่ เออไว้โปรโมท น้องวานจ๋าเดี๋ยวขอภาพเดี่ยวน้องหน่อยลูกเอาไว้โปรโมทข้างหลังข้างหน้าด้วยนะพี่ ดี นี่ข้างหน้าด้วยแล้วก็ทำให้ลูกเอี้ยวอย่างเงี้ยกอดอกแล้วก็เอี้ยวให้ลูกข้างหลังข้างหน้าข้างหลังขอภาพเดี่ยวลูกด้วยค่ะ
พี่โสภา
เอาไว้โปรโมท
พี่โสภาเข้าไปเร็วพี่โสภาเข้าไป พี่โสภา เข้าไป
เอ้ย
หนูถ่ายกับแม่พี่
มันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ไปเราไป แต่โจไม่ไปเราไปไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอแป๊บเดียวจะกลับ
จะกลับ
สองรอบแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะกลับแม่จะกลับ
กล้องไหนอะกล้องผมอะ
กล้องไหนกล้องไหนแล้วตัวเองจะรู้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง
กระเป๋าใคร
มี
กระเป๋าใคร
พี่นี้
ใครไม่มีก่อนลูก
ไม่ยังไม่ได้ถ่าย
มา
ไหนเสื้อผ้า
อยู่กับค่อยเด้อ
มีหมวกใช่ไหม
มีหมวกนึกว่าไม่เอาใส่หมวก เดี๋ยวขอภาพเดียวลูกหน่อยได้ไหมคะได้นึงนะขอโทษทีขอภาพเดียวลูกหน่อยค่ะน้องวานจ๋า น้องวานนี่ลูก
ผมไม่ชอบใส่หมวก
ไม่เป็นไรเอานี่ลูก
เดี๋ยวถ่ายเดียว
เข้าใจไม่คือ ถืองี้ลูกถือหมวกงี้ถือหมวก
ถือดี
ใส่หมวกแล้วมันใส่แล้วลูกไม่หล่อไม่ใส่หล่อกว่า
ผมมันไม่ใส่ไง
มามันไม่คือ
ผมเป็นไงมันไม่ใส่ไม่ได้อันนี้
เต้นจนผมเปียก
ถ่ายก็เอามาลูก
แล้วนี่ขายได้กี่ตัวแล้วเสื้อนี้ สวยไหมลูกเสื้อ
ได้ไหมคะน้องวันค่ะ เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวรอถ่ายคู่เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ
ได้
แม่ยังร้องไม่หมดเลยเพลงลูก
เอาแบบข้างหน้าและข้างหลังด้วยนะลูก
กันโอเค
โอเค
อาหารหน้ามาค่ะน้องวัน หนึ่งสอง
ปีก่อน
<laughs>
ไม่ได้เลย เอาถือไว้ให้ลูกหน่อยจะถ่าย
เอาไม่ไฟ รู้ได้ยังไงเนี่ย มานี่ก่อนมานี่ เดี๋ยว
มีสามคนข้างหลัง
มา น้องแอมาสามคนไม่นี่แล้ว
เอาวันดีฝากไว้ค่ะเก็บด้วย
สามคนก็มีบ้าน เดี๋ยวขอบ้านสามใบ
เดี๋ยว
น้องแม่นี่บ้านสามใบเถา มีบ้านสามใบเถาด้วยนะลูก ลูกไม่รู้ ใครห้าใบเถา
เดี๋ยวนะคะขอภาพเดียวหน่อยลูก น้องกันให้พี่วันลูกขอภาพเดียวก่อนนะคะแป๊บหนึ่งขอภาพเดียวนะคะขอโทษขอภาพเดียวก่อนนะคะพี่ป้อมจ๋ายืนตรงริบหลบน้องวันล่ะ เอาแบ๊วแบ๊วลูกแบ๊วแบ๊ว แล้วเหงาทำท่าไงลูกของหนูอ่ะ อย่ายิ้มสิลูก ถ้าเหงาถ้าเหงา
อย่างนั้นไม่เหงาแล้วลูกจะยิ้ม
ก็ทำไงมายิ้ม
เฉยๆ
นั่นแหละ
ง่วงนอนลูกเศร้าไปลูก
ข้างหลังข้างหลังลูกข้างหลังนิดนึงข้างหลังชื่อหนูอ่ะเออ กอดอกด้วยลูกกอดอกเท่ๆเออเอียงเอียงนี่เออไอ้อะไอ้อะ ไอ้ป๊อก ตีลูกเฉยเลย อ่ะ ปุ๊กปุ๊ก
ผู้จัดการ
ต้นชัดดีนะ อ้าวใจเซลฟี่
ไม่ให้มาดีอ่ะ แม่ต้นมาดี
เออ
ต้นหน้าตีอ่ะดูภูมิใจ ยัง ต้นถ่ายยัง
ยังเลย เขายังไม่ถ่ายมาครับ
อาเร็ว พี่อาร์ตเหรอ
มีเซลฟี่
มีสองช้อยเหรอน้องต้น น้องต้นสองช้อยเหรอ
พี่ต้นถ่ายกัน
ฝากหน่อย น้องวันขอไม่ดักรูปหนึ่ง
ให้แม่ดารูปหนึ่งค่ะ
แม่
แม่ดารูปหนึ่งค่ะแม่ดารูปหนึ่งค่ะ อันแน่
โอเคได้หายป่วยทั้งคู่
หายป่วยแล้วหายป่วยแล้ว
ไม่ดาเลยค่ะก่อน
ให้ไม่ดาได้ถ่ายไม่ดาได้
รถเราจะกลับยัง ตั้งการรถอยู่นี่เนอะ ไปลูกเข้าใจแล้ว
ขอบคุณมาก
โอ้ยพอได้แล้ว ต้นถ่ายแล้วก่อน พอได้แล้ว
เออพอแล้ว
เดี๋ยวเราไปแวะจ่ายตลาดแล้วไปบ้านเลย
ไปแล้ว กลับแล้วเนอะพวกเรากลับแล้วเนอะ
กลับแล้วกลับกันเถอะ
ลูกจะ
อ๋อน้องกันยังไม่ได้ถ่ายนี่ค่ะให้ใครถ่ายให้ผู้ใหญ่ถ่ายให้น้องกันไหม
ไม่ได้ถ่าย
ให้วันก็ได้ค่ะ
เสื้อเราอยู่ไหนอ่ะ
เกรงใจแม่สีจังเลยอ่ะ แม่สีไม่น่ารักขนาดนี้ โอ้ยช่วยดาเก็บ ซึ้งเลย
แม่เอาหมวกขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่ไปเดินทางปลอดภัยนะคะแม่
เออ
แม่นี่ก็จะ
สวัสดีครับ
พี่ไปแล้วครับไปแล้ว
คุณโจ คุณโจจะไปแล้ว
แม่เดินทางปลอดภัยนะคะ
<laughs> อะไรเรา ไป แม่กลับละ กลับนั่นอ้าวน้องนัน อะไร เซลฟี่อะไรน้องกัน
แม่มาสิ
อ่ะ
แม่ไม่อยู่กับลูกแล้วแม่จะได้ถ่ายไหม
เดี๋ยวแม่กลับบ้านแม่เดินกลับ
แม่เดี๋ยวน้องจะไปแล้ว
เว้นวันเอง
เว้นวันเดียวเจอกันละ
อ่ะ
ได้สิไม่ได้เดี๋ยวแม่ร้องเอาใจไงร้องเอาใจคนพิจิตร
อะไรเพลงเนี้ย
ใช่ไปไหนอะกระเป๋าใครน่ะ คนพิจิตรสาวเมืองพิจิตร
เอ้ย นี่
เมืองพิจิตร
แม่
ฝากไอ้นี่ด้วยเทพธิดาพระสิ้นเทพธิดาพระสิ้นร้องเป็นปะ
อดีตชาละวัน ร้องไงร้องไง
ร้องไงเทพธิดาพระสิ้น
ร้องไงวะ
โคตรเพราะเลย
เดี๋ยวใครอ่ะ
ไม่ถ่ายเหรอ
สวัสดีครับจำไม่ได้ก็ไม่ได้
ถ่ายเลย ดี
จำไม่ได้ก็ไม่ได้
ต้องเขียนชื่อไว้ตอนหลังเขียนชื่อให้น้อง
ไหนผู้ใหญ่มี
เขียนชื่อแล้วเนี่ยวันที่ 21
ไปงานสวัสดีครับ
เขียนชื่อเทพธิดาพระสิ้น ไม่รอแล้วเขาไปแล้ว
โจไม่รอ
ไปละไปเถอะลูกไป
ป้ามาแบ่งกินแม่เอาหมู
อ้าว พี่ปุ๊กอันนี้ของพี่ปุ๊กนะหนูอยู่คนละตู้ไอ้น้องเจนไปไหนอะไอ้
เราไป
ไป
ไปยังพี่ยังไม่ได้ถ่ายรูป
วันนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้นะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันวันที่21ค่ะ บ๊ายบาย